สวัสดีค่ะ มีเรื่องมาเล่าพาเพื่อนๆมาชม ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร เขตสะพานสูง สถานที่นี้ให้ความรู้เพิ่มทักษะนำไปประกอบอาชีพ หรือเพื่อพัฒนาตนเอง มีหลักสูตรอาชีพให้เลือกเรียนถึง 20 หลักสูตร อาทิเช่น อาหารคาวหวาน เบเกอรี่ นวดไทยเพื่อสุขภาพ นวดฝ่าเท้า นวดสปา แต่งผมสตรีเสริมสวย ตัดผมชาย และที่นี่มีคอร์สยูทูบเบอร์ซึ่งแตกต่างไปจากศูนย์ฝึกอาชีพกทมที่เขตอื่น มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนก็มาเรียนได้แล้วค่ะ เรียนสนุกคุณครูสอนดี ได้ทักษะความรู้เพิ่มขึ้น มีการ